มาครับวันนี้นะครับโอนะครับรีวิวนะฮะพามาที่งานนะครับฟอร์ดพระประแดงนะฮะฉลองครบ ยี่สิบแปด ปีนะฮะมีบรรยากาศภายในงานนะครับ เดี๋ยวมาให้ดูดูให้ดูด้วยนะครับว่าภายในงานเนี่ย มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับผม โอ้โหดูครับ บรรยากาศภายในงานนะฮะมีดนตรีด้วยนะครับ อื้อหือ แน่นอนเลย นี่นะครับภายในงานนะครับ มีการหมุนวงล้อนะครับแล้วของรางวัลด้วยนะฮะนี่ครับเสียงดังนิดนึงนะครับมีดนตรีสดด้วยนะครับเนี่ย รอลูกค้ามาเยี่ยมชมนะครับ ลุ้นรับของรางวัลมากมายนะฮะนี่ครับลงทะเบียนได้เลยนะครับผมลูกค้า แล้วก็ทดลองขับครับลูกค้าได้เก้าอี้นั่งสวยๆไปเลยนะครับ นี่ครับเก้าอี้ของฟอร์ดนะครับแก้วน้ำอยากได้ยังไงบอกได้นะครับโอ้โหน่าจัดมากฮะ แล้วก็ตอนนี้นะครับถ้าเกิดลูกค้าจองภายในงานนะครับ รับไปเลยครับร่มฟอร์ดครับ โอ้โห Limited Edition นะฮะ อือหือกระเป๋าของฟอร์ดครับ น่าใช้มากครับ แต่เห็นแล้วอยากได้เองนะฮะรอลูกค้ามาเยี่ยมชมนะครับ สำหรับงานครบรอบ ยี่สิบแปด ปีนะครับของฟอร์ดพระประแดง นะฮะฟอร์ดจัดขึ้นโดยพิเศษนะครับผม นี่ครับภายในงานนะครับโอพามาที่คันแรกกันนะครับจะเป็นเจ้าคันหายากแล้วนะครับจะเป็นตัว Wildtrak หก เอ ที นะครับตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะฮะ หายากจริงๆเพราะไม่ได้มีผลิตเพิ่มนะครับ ฉลองครบรอบ ยี่สิบแปด ปีของ Ford นะครับคุณลูกค้านะครับ สามารถรับลุ้นเงินคืนของ Ford ครับจำนวนถึง สองแสนแปดหมื่น บาทเลยนะครับมีจำนวน ห้า รางวัลนะฮะ แล้วก็ส่วนลดสุดคุ้มนะครับ สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ทั้งหมด สามสิบ รางวัลเลยทีเดียวนะครับผม น่าจัดจริงๆครับ เป็นไงบ้างครับหล่อไหมฮะเจ้า หก เอ ที ของเรานะครับ ราคาค่าตัวนะครับอยู่ที่นะครับ หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับกับส่วนลดต่างๆนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ น่าจับจองมากนะครับอีกพิเศษมีมากมายครับดูในรีวิวของโอได้เพิ่มเติมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็พิเศษของเจ้าตัวนี้นะฮะ นี่ครับพิเศษของเจ้าตัวนี้นะครับจะมีตัว roller shutter ให้ด้วยนะครับ Wildtrak เราดูง่ายครับนี่ครับจะมีคำว่า Wildtrak อยู่นะครับผม ฝาท้ายผ่อนแรงเรียบร้อยแล้วฮะ ข้อดีมันดียังไงนะครับเจ้าตัว roller shutter นะครับ นี่ครับลูกค้าครับอยู่ด้านหลังนะฮะมันจะมีปุ่มตรงนี้ครับเนี่ยเราสามารถกดได้เลยนะครับลองกดให้ดูเนาะ นี่ครับโอ้โห น่าจัดมากนะครับกับส่วนลดถึงหนึ่งแสนบาทนะครับ ที่โชว์รูมฟอร์ดพระประแดงนะครับเรามีเอามาโชว์นะครับกดก็ใช้กดทีเดียวครับ ตรงนี้เลย นี่ครับ เขาก็จะปิดให้เราเลยนะครับ นี่ครับฟังก์ชันมาเต็มครับตัวนี้ครับต้องมาจับมาจองกันได้นะฮะ รีวิวเต็มๆรอชมตอนต่อไปได้นะครับเดี๋ยวมารีวิวเจ้าเต็มๆของ Wildtrak ให้ดูนะครับว่า มันถึงงั้นถึงน่าใช้มากนะครับ นี่ครับคันที่สองนะครับที่บนชมโชว์รูมของฟอร์ดพระประแดงแล้วนะครับ เป็นเจ้าตัว เอส ยู วี Premium ครับ Everest Wildtrak นะฮะสี Code Orange นะฮะ คันนี้นะโอดิตให้ลูกค้าทดสอบมาหลายเคสแล้วนะครับจบจองไปเยอะมากนะครับ Everest Wildtrak ตัวนี้นะครับราคานะครับหนึ่งล้านเก้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพันบาทนะครับโอ้โห มีพร้อมส่งมอบนะครับคันนี้ส่วนลดหนักๆนะครับถึงหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทไปเลย น่าใช้จริงๆครับวันนี้วันงานนะมาจองรถได้นี่ได้ร่มไปเลยนะครับผม เราพร้อมดูแลนะฮะ นี่ครับเอกลักษณ์พิเศษครับ ทดลองขับก็ได้เก้าอี้ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเนี่ย Wildtrak นะครับเราดูง่ายๆเลยฮะ อักษร Wildtrak ตรงนี้นะฮะ สวยงามเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็เอกลักษณ์พิเศษของเขาเยอะแยะมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นล้อลายใหม่นะฮะลายพิเศษนะครับ แหลกหลังคาขนาดใหญ่นะฮะอันนี้คือเจ้าตัว Everest Wildtrak จัดมาให้เรียบร้อยครับกับส่วนลดเยอะมากครับลูกค้าครับ อย่างที่โอเกริ่นไปนะครับ โอ้โหส่วนลดถึงหนึ่งแสนสี่หมื่น เยอะจริงๆฮะ นี่ครับในส่วนของด้านท้ายเจ้า Everest Wildtrak นะครับ จะมีคำว่า Wildtrak ตรงนี้ด้วยนะครับโอเคยรีวิวไปแล้วเนาะอันนี้โอพามาให้ดูเร็วๆนะครับลูกค้าผ่านมาแถวเส้นสวรรค์นะครับแวะมาได้นะฮะ นี่ครับเปิดไฟฟ้าครับ เห็นไหมครับไฟ แอล อี ดี ทั้งคันนะครับสวยมากครับ ด้านหลังก็พับไฟฟ้าแล้ว ลูกค้าชอบทับนะครับว่าโหเนี่ยเข้าไปนอนได้ไหมครับสบายครับลูกค้าขึ้นคงขึ้นแคมครับ พับเบาะนะครับแถวสองด้วยก็ได้นะครับเอาผ้านวมมาปูเลยครับนอนได้เลยฮะ เปิดซันรูฟเปิดมูนรูฟด้วยเย็นๆดูบรรยากาศได้เลยนะครับผมนี่ครับใช้งานง่ายครับ กดอีกทีนึงก็พับขึ้นแล้วนะครับแหม่ส่วนลดขนาดนี้ครับสีพิเศษด้วย เดี๋ยวเราฟังเพลงได้ด้วยนะครับนี่ นี่ครับกดไปแล้วฮะ เห็นไหมครับเปิดท้ายไฟฟ้าครับ น่าใช้มากสวยงามจริงๆนี่ครับอีกคันหนึ่งนะครับที่อยู่ในโชว์รูมนะครับ Raptor นะครับเครื่องเบนซิน วี ซิก นะฮะโอ้โหคันนี้แรงๆเหลือๆนะครับราคานะครับหนึ่งล้านนะครับเก้าแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทนะฮะ คันนี้โอจัดหนักๆนะครับพิเศษแน่นอนนะครับโอเคทำคลิปรีวิวไปแล้วนะครับคันนี้ โอ้โหอยากได้เท่าไหร่ดีครับลูกค้าครับ ทักมาเลยครับ โอ้โหคันนี้นะฮะจัดหนักๆกับส่วนลดนะครับหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทไปเลยครับ อือหือมันจะพิเศษขนาดนี้นะครับตัวนี้ตัวแรงนะผมบอกกันเลยนะฮะ นี่ครับร่วมกิจกรรมได้นะครับรีวิวดูรถไปด้วยนะครับแล้วก็ดูกิจกรรมภายในโชว์รูมไปด้วยนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ performance ไม่ต้องพูดถึงครับแหมสีเอกลักษณ์พิเศษนะครับสีส้มของเรานะฮะ ตัว วี หก แล้วโอ้โห ล้อสิบเจ็ดเน้นลุยๆนะฮะ คันนี้จัดหนักจัดเต็มครับ ถือว่าสวยงามเลยนะครับคันนี้ นี่ครับบรรยากาศไลฟ์สดนะครับ จามพัดนะครับกับคุณเบลนะฮะ โอ้โห ลูกค้าอยากมาเยี่ยมชมนะครับ บอกได้ครับ ไลฟ์สด TikTok สดๆเลยนะฮะแล้วก็ร้องเพลงให้ฟังด้วย มาเยี่ยมชมได้ครับรถโอไปเร็วๆครับโอรีวิวมาเยอะแล้ว โอ้โห ลุ้นรับของรางวัลมากมายนะครับ อย่าลืมนะครับฟอร์ดลุ้นรับเงินคืนนะครับถึงสองแสน แปดหมื่นบาทนะครับห้ารางวัลนะครับ ออกรถช่วงนี้นะครับ แล้วก็ลงทะเบียนครับลูกค้าครับ ได้รับสิทธิพิเศษมากมายนะครับ นี่ครับลูกค้าครับเดี๋ยวโอย้ำทีเนาะ หมุนวงล้อนะครับ รับของรางวัลพิเศษนะฮะนี่เลย แล้วก็เก้าอี้ Ford Camping นะครับเมื่อทดลองขับนะครับ แล้วก็จะมีร่ม Ford Limited Edition ด้วยนะฮะโอ้โห เมื่อเช้าโอไลฟ์สด TikTok ไปแล้วนะครับ สวยมาก นี่ครับ กระเป๋าฟอร์ดครับ มาจองมาโอจัดให้มาแต่ได้แบบนี้นะฮะ ที่ทักทายมาได้นะครับผม ยังไงครับโอ้โหบรรยากาศสดๆของเจ้าตัวที่โชว์รูมฟอร์ดพระประแดงเรานะครับ ฉลองครบ รอบ ยี่สิบแปด ปีของฟอร์ดนะครับโอ้โห ตอนนี้นะครับเราจัดหนักๆหน่วงๆนะฮะ ที โอ เกิดไปทั้งหมดนะครับ ลูกค้าสะดวกมารีบมานะฮะแต่ว่าถ้าเกิดไม่สะดวกเนี่ยเดี๋ยวโอดูโปรพิเศษครับของรถยนต์นี้โอใช้โปรที่งานให้เลยนะครับผม เดี๋ยวโอจัดพิเศษให้แน่นอนนะครับ สนใจโปรดีๆแบบนี้นะครับ ก่อนจบคลิปเนี่ยยังไงนะครับ กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้โอด้วยนะครับผม Ford by โอบิวนะครับ แล้วก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างได้นะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์นะครับ ศูนย์เก้าหก นะครับ เก้าหกเจ็ด ห้าสี่หนึ่ง นะครับผม โอ้โห เดี๋ยวเราก็ลองดูต่อรอบหน้าครับว่าโอจะมาไปงานไหนกันบ้างนะครับช่วงนี้งานอีเวนต์เยอะนะฮะ เดี๋ยวโอจะมาอัปเดตให้ตลอดนะครับ เราดูแลลูกค้าทุกขั้นตอนนะครับอยากได้โปรแบบไหนบอกได้ตลอดเลยนะครับผม สำหรับ อี พี นี้คลิปนี้นะครับโอมาให้ดูสดๆที่งานนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ อี พี หน้าโอจะมารีวิวรถนะครับ หรือว่ารีวิวที่งานอื่นๆทั่วไปนะฮะต้องมารอรับชมกันนะครับ ติดตามด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับโอขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ